สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Neural Parasite ผมตื่นขึ้นมาในห้องทดลองลับ ที่เต็มไปด้วยซากศพเดินได้ ผมต้องหาทางหนีเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ ด้วยสองมือของผม คือสองมือจริงๆนะ ใช้มือในการเดิน ผมรู้สึกว่าระบบการควบคุมเกมนี้โคตรจะไม่ธรรมดา มันเป็นเกม point and click ที่เราต้องใช้เมาส์ในการทำทุกอย่าง ตั้งแต่เดินซ้ายเดินขวา เก็บของ แม้กระทั่งต่อสู้กับซอมบี้ ซึ่งชีวิตผมยากสุดๆในการขยับแต่ละครั้ง <laughs> มาดูกันว่าวันนี้จะรอดไหม วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 1942 ทางเหนือของประเทศเยอรมัน ผมถูกจับตัวมา พวกเขาพาผมเข้าไปในบังเกอร์ลับ พวกเขาผ่าตัดบางอย่างใส่ผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนที่ถูกเขาจับตัวมาที่นี่ ไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมอีกเลย อ้าว คือจากชื่อเกมก็เดาได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับปรสิตนะครับ และหมายความว่าเราก็โดนยัดปรสิตเหรอ โอ้โอ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาในห้องที่มีสัญญาณเตือนดัง ปวดหัวชะมัด นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นข้างนอกกันแน่ ทำไมประตูถึงเปิดอยู่ คือเกมนี้เราต้องคลิกเท้าทีละข้างเพื่อเดินนะ คลิกเท้าซ้ายเท้าขวา และเห็นทางซ้ายนั่นไหมครับ อย่างหลอนน่ะ ใครกินข้าวแล้วดูคลิปนี้น่าจะไม่อร่อยเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่านี่คือโอกาสของฉันที่จะหนีออกจากที่นี่ ใช้เมาส์ในการเปิดประตู นี่เรายังไม่จบ tutorial เลยนะครับ มันล็อกอยู่แล้วคุณจะให้ผมเปิดทำไมเนี่ย โหมดสอนเล่นมันหลอกกัน ได้ลงคอ มาดูห้องนี้กัน เฮ้ย โอ้เปิดได้ ไปเลยพ่อหนุ่ม แล้ว <laughs> เกลียดระบบการเดินเกมนี้จะอ้อวิ่งชนกำแพงหวังว่าจะไม่มีฉากวิ่งหนีนะ ระบบมันทุลักทุเลมาก โอเค ฉากปกติที่ยังไม่ต้องใช้ไอเทมผมอาจจะซูมกล้องเข้าไปนะครับ ให้ทุกคน เห็นจอชัดๆอุ้ย บ้าเอ้ย หินตกลงมาบล็อกทางตกใจหมด ฉันคงกลับไปทางเก่าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาบอกเราเดินถอยหลังได้ โอ้ อันนี้เดินหน้าเดินถอยหลัง บอกแล้วระบบการควบคุมโคตรๆจะไม่ธรรมดา ไปต่อนะครับ เอ๊ะกี้มีทางซ้ายเหมือนมีอะไร มีทางแยกซะด้วย ผมควรจะไปทางไหน เรื่องจริงมันก็ควรจะไปทางที่ไฟไม่แดงหรือเปล่า <laughs> ผมว่าทางนี้ดู work นะ ปึ๊บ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  ไฟฉาย ฉันควรจะหยิบมันมา อะคลิกไม่ได้ ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้เหรอ อึ๊บ มุมกล้องมันก็จะอึดอัดหน่อยนะครับ คุณได้รับไฟฉาย เย้ ไปดูข้างในกัน ปึ๊บ โอ้โอ้ ฉันต้องเปิดประตูนั่น น่าจะมีห้องควบคุมอยู่แถวนี้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้ มีทหารนอนตายอยู่ด้วยนะครับดูยังไงนี่มันก็ไม่น่าจะปกติแต่ว่าก็เป็นโอกาสให้เราหนีโอเคกุญแจอยู่ใกล้ๆนี้กุญแจ พี่คนนี้มีไหมดูศพ รูดไม่ได้โอเคเดินเหยียบไปเลยละกัน <laughs> ปึ๊บ โอ้โหห้องมืดๆโชคดีที่เรามีไฟฉาย และนั่น ปิดเองเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ <laughs> ตกใจหมด เฮ้ย หยิบกุญแจขึ้นมาโอเค เดี๋ยวไปดูตรงนี้ด้วยนะครับระวังพวกนักโทษที่เข้ามาใหม่ให้ดี พวกนี้ถูกใช้กระบวนการใหม่และยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงจากผลการทดสอบเบื้องต้นนั้นพวกมันมีแมกนิจูดที่รุนแรงกว่าตัวทดลองเก่าผมไม่รู้ว่าจะแปลออกมายังไงนะครับต้องมีคนคุม3คนตลอดในการเคลื่อนย้ายนักโทษพวกนี้ โอเค แล้วเราคือตัวทดลองกลุ่มใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมครับพี่ พี่กลับมาเฉลยก่อน ไปที่ห้องควบคุมตรงนี้ มีโอเพนมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยด้วยนะเมื่อกี้ ทำผมชะงักไปแป๊บหนึ่ง เปิดประตู โอเค เอาล่ะออกจากที่นี่กัน ในห้องนี้มีอะไรอีกไหม ในห้องดู ไม่มีอะไรนะครับค้นอะไรไม่ได้เลยงั้นเอ๊ะใต้โต๊ะ อ๋อแสงเฉยๆไม่มีอะไร งั้นเราไปกันต่อ ไปที่ชั้นต่อไป โอ้ ทำไมแดง ผมเห็นนะหน้าจอคุณแอบแดงน่ะ ฉันควรจะหยิบมีดนั่นมาด้วย มีดจะช่วยปกป้องคุณจากสถานการณ์คับขันเก็บมันมาให้มากที่สุดเท่าที่คุณทำได้ คับขันแบบไหนเหรอครับ อ่ะเก็บมา ฟิชิง ตรงนี้มีกระดาษอยู่ พวกเราพยายามจะหยุดเขาแต่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย ไม่เคยเห็นตัวทดลองที่แข็งแรงและก้าวร้าวขนาดนี้มาก่อน ท่ามกลางความโกลาหลแฟรงค์ถูกกัดและเขาก็เริ่มหันมาทำร้ายฉัน ตอนนั้นฉันตกใจกลัวมากก็เลยคว้ามีดปักไปที่หัวของเขา ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะแฟรงค์ อ๋อ ก็คือเพื่อนเหมือนกับกลายเป็นซอมบี้หรือว่าอะไรสักอย่างที่โดนควบคุมนะครับเขาก็เลยต้องเอามีดปักเพื่อนสภาพก็อย่างที่เราเห็น โอเค โอ้มันน่าจะมีทางออกอยู่แถวนี้ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่จะมีใครเจอฉันพี่ยังคิดว่าจะมีใครมาหาพี่อีกเหรอสภาพนี้ โอ้โหโอ้ ท่อ ผมรู้สึกว่าทางซ้ายคือทางที่ถูกต้อง เชื่อผม แต่มันถูกบัง มันถูกบล็อกจากอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้แหละครับ <laughs> อุ้ยห้องนี้ก็ล็อกโอเคผมรู้สึกว่าเราไม่ควรเข้าไปใกล้ศพของพี่ทหารนะครับเดี๋ยวเขาลุกขึ้นมา ไปแล้ววิ่ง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 ในเกมแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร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  what ไม่มีนะโอเคด้านหลังไม่มีนะครับโอ้โหเสียวๆเลย ซ้าย ล็อก ขอบคุณที่ประตูปิดเองนะครับขวาล็อก ข้างหลังปลอดภัยเชื่อผม ซ้ายล็อกนะครับขวา เปิดได้ โอ้โอ นั่นอะไร หยุดกรนสิเว้ยตูนอนไม่หลับนะไอ้บ้าถ้าแกกรนอีกแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ฉันจะทำให้แน่ใจว่าแกจะเสียใจที่เกิดมา เอ้า อันนี้คือ สาเหตุการตายของพี่คนนี้เหรอ อุ้ยตกใจหมดโอ้โหไม่มีอะไรนะครับไม่มี ประตูเกมนี้มันปิดเองอะ แต่เขาให้มีดมาแสดงว่ามันต้องมีอะไรโผล่มานะครับโอ้โหเป็นเกมที่แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะ ที่ถังเหมือนมีกระดาษแต่เก็บไม่ได้ งั้นเราไปกันต่อ ทางนี้ล็อก โว้ว ไฟกระพริบซะด้วย นั่นได้รับกุญแจประตูทางออกเย้ ผมกำลังจะรอดออกจากที่นี่ ดีใจจังเลยว่าแต่ what เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทางออกอยู่ไหนวะเดี๋ยว โอ้ มีดมันไว้ใช้แบบนี้นะครับ โอ้ทางออกด้านหลังก็ไม่มีอันนี้น่าจะจงใจให้เรามาติดอยู่นี่นะ พี่คนเมื่อกี้ต้องเป็นคนที่นอนกลนนั่นแหละ เอ๊ะ ศพมันขยับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอ้โห อย่าลุกนะ พี่ชายขอเดินเหยียบหน่อยนะครับ ไป เปิดไม่ได้เหรอไกลไป โอ้ไปสู่ next level มีพี่คนหนึ่งที่พยายามจะตะเกียกตะกายออกจากที่นี่ แต่เขาไม่รอด ฉันต้องใช้อาวุธนั่น ยิงพวกมันที่หัวได้ครับ แสดงว่าเราต้องหาทางเข้าไปเอาปืนก่อน มีกระสุนให้เต็มเลยนะครับแล้วพี่คนนี้ อุ้ยโอ้โหหน้าตาพี่เขาหลอนจัดๆเหมือนทางไปจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะ ผมต้องลงไปในนั้นเหรอไม่มีทางอื่นจริงๆเหรอครับ ทำไมปืนอยู่ตรงหน้าแล้วเราต้องลงมาใต้ดินผมไม่เข้าใจจริงๆโดยรวมผมรู้สึกว่าเกมทำมาได้ดีนะครับผมรู้สึกกดดันเป็นเกม point and click อีกเกมหนึ่งที่เจ๋ง มีด อยากได้ เย้ได้มีดมาอีกอันหนึ่ง หวังว่าพี่คนนั้นจะไม่ลุกขึ้นมาโอ้โหแล้วผมเดินเข้าไปใกล้ <laughs> ผมแค่อยากดูเท่านั้นเองน่ะ ผมอยากให้มันก้มหน้ามากเลยเราจะได้แคปภาพไปทำปกนะครับแต่ว่า ไม่ได้เนาะ มุมมองมันล็อกอยู่ตรงกลาง แต่ก็ดีนะครับมุมกล้องจะได้ไม่แสบตาทุกคน รวมทั้งผมด้วย วับ กุญแจ ได้รับกุญแจ เสียง ambience ดับไปแบบนี้ นั่นหมายความว่า ไม่มีอะไรคุณคิดมากไปเองปับปุ๊บปับปุ๊บปับ เสียงปิดประตูเฮ้ยเฮ้ย คุณบอกผมทีว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้คิดไปเองผม มีงี้ด้วยเหรอ โอ้โหแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ยไม่นะไม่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 ผมวิ่งผ่านมันได้ไหมวิ่งหนีวิ่งหนีหนีโว้ ปิดปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตู โอเคเรารอดมาได้ใช่ไหม ประหยัดมีดไว้นะครับเผื่อต้องใช้ยามคับขันดีกว่า นี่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  <laughs> ระบบการวิ่งเกมนี้มันทุลักทุเลสุดๆผมอยากซื้อเมาส์ใหม่เหลือเกิน อยากได้เมาส์เสียงคลิกเบาๆนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญเสียงคลิกในเกมนี้หรือเปล่าแต่มันจำเป็นคุณก็รู้นี่คือสถานการณ์เอาชีวิตรอด ขอบคุณที่พี่แอบมองก่อนทำให้ผมรู้ตัวทันนะครับไหวตัวทันอุ๊ย โอ้โห มันมุดเข้ามาแน่ หวัดดีครับพี่ชายนั่นน่าอยากเข้ามานะสิอยากเข้ามานะสิ <laughs> เข้าไม่ได้ ถ้าผมเก็บปืนเมื่อไหร่พี่เข้ามาแน่ได้กระสุน3นัด ทั้งกล่องคุณมีอยู่2นัด งั้นผมหยิบนี่ขึ้นมา โอ้ดูท่าทางพี่ทหารคนนี้น่าจะยิงตัวเองนะครับเพราะว่ากลัวพวกซอมบี้ โอ้เราต้อง reload กระสุนเองด้วยนะครับเกมนี้ ขอเข้าไปใกล้ๆพี่เขาหน่อย มา อุ๊ย มีแหลกเล็กน้อยไม่ตายเหรอถามจริง ต้องยิงหัว3นัดเลยเหรอ โห มันตายยากอยู่นะผมว่า เอาล่ะแล้วเราก็กลับมาเก็บกระสุนนะครับ มีข้อความด้วย สอนการใช้ปืนขั้นเบสิกก่อนที่คุณจะยิงต้องเรียนรู้การ reload ซะก่อนผมยิงไปแล้วครับขอโทษ ระบบเกมละเอียดอยู่นะครับเราต้องเอาปลอกกระสุนออกเองแบบนี้ด้วย แล้วใส่กระสุน ด้วยการคลิกเองโอ้โหเล่นยากคือผมคิดว่าเราต้องยิงตัวเมื่อกี้ก่อนแหละเราถึงจะมาได้นะ แต่หลังจากนี้มันน่าจะมาเยอะขึ้นนะเพราะว่าเรามีปืนแล้ว ห้องนี้ พี่เขาจะเซอร์ไพรส์ผมไหมครับโอ้โห หยิบกระสุน4นัดใส่ก่อนได้เปรียบปั๊บขอบคุณครับ และ โอ้กระสุนเต็มน่าเสียดายพี่ลุกขึ้นมาให้ผมยิงหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เอ้า อยู่ๆอยากให้ลุกซะอย่างนั้นจริงตัวเราพกกระสุนได้น้อยจังนะครับแบบ มันน่าจะพกได้มากกว่านี้อุ้ย เอ้ยอุ้ย เมื่อกี้มันแหลกผมยิงไม่โดน <laughs> อู้แย่ พอไม่มีมีดแล้วรู้สึกไม่ มันมาแล้วว่ะ3นัด โห อ่ะกลับไปเก็บกระสุนมาเพื่อความปลอดภัย เย้เดี๋ยวผมต้องฝึกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเร็วๆนะครับเราอาจจะต้องวิ่งหนีบ้าง บางทีมันโผล่มาตรงหน้าอะไรแบบนี้ นี่เปิดได้ ในห้องนี้ มีบันทึกอยู่ ฉันทนอยู่ในที่แคบๆแบบนี้อีกต่อไปไม่ไหวแล้วฉันต้องกลับขึ้นไปด้านบน ถ้าหากเขายังไม่ปล่อยฉันออกไปแล้วก็ฉันต้องกลายเป็นบ้าแน่ๆ โอ้โอ้ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่เขียนบันทึกเหรอ โอ้ มันเขาน่าจะถูกปรสิตควบคุมนะครับ กระสุนแต่อยากได้มีดมากกว่าได้โปรด พี่คนนี้ไม่น่ามืดซะด้วยเขาคงไม่ลุกขึ้นมาเชื่อผม เย่ ได้กระสุนหนึ่งนัดและถือต่อไปอีกไม่ได้แสดงว่าแถวนี้ต้องมีอีกสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็สองตัว ทางนี้ล็อก แสดงว่าต้องไปทางนี้ โฮ โฮ พี่คนนี้เดินจงกรมอยู่เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเขาเดินออกมาได้ คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆ อีกนัดหนึ่งได้อยู่ โห ผมรู้สึกว่าหลังๆมันต้องมาทีละ 2-3 ตัวแน่เลยแล้วมันค่อนข้างยากนะครับด้วยความที่เราต้อง reload เองและปุ่มเดินก็ <laughs> ดันเป็นปุ่มเดียวกับไอ้ที่ยิงอีกโอ้ยชีวิตเกมทำให้ลำบากทำไมเนี่ย โอเคมีกระสุนอยู่แล้วก็มีกุญแจ ผมอยากกลับไปเก็บกระสุนทางเก่าจัง ว่าแต่ห้องนี้ ล็อกนะครับ มันใช่ทางไปต่อไหมเนี่ย ไม่ใช่ขอบคุณงั้นเราก็เก็บนี่ก่อน เย่ ขอบคุณครับ ปึ๊บ เย่โอ้ยมาจากไหนเนี่ยพี่ชาย เรียบร้อย ผมใช้เวลา reload ประมาณ2 วิ ได้กระสุนมา3 นัดไปต่อ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ แสดงว่าต้องไปทางข้างบนนะครับนี่ผมแจ็คพอตมาทางถูกเหรอเนี่ย โอ้โห อุ้ยมาอีกแล้ว ยิงโดนไหมเนี่ยไม่โดนแย่ เดี๋ยว ทางขวาก็มา เรามองไม่เห็นเราถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนตึ๊ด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 โชคดีที่ถอยเป็น เฮ้ย ใส่ตุนเอ้ยยิงโอ้โหเกือบไม่ทันโอ้ เกือบแล้วเมื่อกี้มันยิงแล้วแกลกก่อนนัดหนึ่งด้วยนะ next level yeah นะดีใจดีไหมเนี่ยมันน่าจะโหดขึ้นนะ โอ้โห sound effect แบบนี้ ไม่น่าจะมีเรื่องดีๆรอผมอยู่ โอ้ เปิดมาพางพี่คนนี้โค้งโคงอยู่ หยิบกระสุนก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยมีกระดาษด้วย แต่อ่านไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไอ้นี่ลุกแน่เชื่อผมเราจะอยู่ห่างๆมันไว้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อุ้ยเอ้าหันมาทำหน้าหล่อแบบนี้ไม่น่าลุก <laughs> เขามีนัด <laughs> ถอยก่อนเลยอุ้ย2ตัวด้วย ว้าว1 2 3ตาย1เรียบร้อยหมดโอ้โห กระสุนทั้งหมดที่มีหมดไปอย่างรวดเร็ว แกลกวิมีอีกเหรอ โอ้ว้าว ชีวิตอยู่ยากแล้วตอนนี้มาทีละ3ตัว ทางขวา ไม่มีอะไรด้วยมีที่ซุ่มอย่างเดียวพี่ไม่มีของให้ผมเก็บ ถอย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 ไกลๆถอยไกลๆถอยไกลโอเคยิง อุ้ยยิงไม่โดน แย่ละ ผมฆ่าไอ้นี่ไม่ได้แล้วดิ กระสุนหมด ผมอยากจุกจังในเกมแบบนี้ไม่น่าจุกได้วะ ต้องเอามีดแทงเท่านั้นเหรอ เอ๊ะ คุณว่าผมจุกมันได้ไหม เอ๊ะมันไม่มาเหรอ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ โอ้โห วิ่งผ่าน วูบวูบ4 คูณ 100 4 คูณ 100 4 คูณ 100 400ซ้าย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 วิ่ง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  โอเคโอเคตอนนี้ไม่มีกระสุนสักนัดหนึ่งนะครับหวังว่าทางนี้จะเปิดได้เปิดขอบคุณ พี่เขาตามมาไม่ได้หรอก ใช่ไหม ล็อก แย่ละสถานการณ์คับขันชีวิตผมอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ขอบคุณลิฟต์ นั่นลิฟต์นี่นะมันน่าจะทำให้ฉันเข้าใกล้ข้างบนมากขึ้นและนั่นมีดเย้ยอยากได้ <laughs> มาดูกันว่าปุ่มลิฟต์ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้หรอกแต่มีดใช้ได้ จริงวิกระสุน โอเค ใส่กระสุนก่อนนะครับ yeah ตรงนี้ก็มี อุ๊ โอเคเก็บได้ผมจะไม่สนใจน้ำแดงนั่นเราต้องการมีดเราต้องขอบคุณส่วนปุ่มลิฟต์นั้น อ้าวแปลกๆบ้าเอ้ยสัญญาณเตือนภัย ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม บางทีน่าจะมีพวกปีศาจโผล่มา โอ้ยชีวิต นี่มันที่กำบังที่ตั้งรับชัดๆโอ้โหตรงนั้นมีกระสุนอีกเหรอ เก็บได้ไหมเก็บได้นะครับ โอเค มาแล้ว ผมต้องใจเย็นๆดีไหมแล้วก็รอมันเข้ามาใกล้ตรงนั้นมีมีดด้วยเพิ่งเห็น โอ้โออยากได้จัง หนึ่งนัด มันส่ายหัวด้วยเกมเนี้ยระบบส่ายหัวของคุณผมเกลียดระบบส่ายหัวของพี่ อีกนัดหนึ่ง อ๋อขอบคุณที่ยิงโดน เก่งมากตัวฉัน ตาย เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องเดินไปเก็บกระสุนด้วยนะครับ ทีนี้กระสุนเราหมดแล้ว กระสุนกระสุนกระสุน อยู่ตรงขวา เก็บมาได้มีนัดเดียวมันไม่พอใช้ ตรงนั้นก็มีกระสุนผมต้องเดินไปเก็บ และคงต้องเอามีดแทงพี่เขา ตาย ตายนะ โอ้ในที่สุดประตูก็เปิดแล้วได้เวลาออกจากที่นี่เก็บมีดก่อนเย้ โอ้โห อันนั้นอะไรอ๋อกระสุนอีกเหรอ แล้วพวกพี่ทหารนี่รู้งานมากเลยนะครับเนี่ยขนาดเป็นซอมบี้แล้วพี่ยังรักฐานยังยึดมั่นในหน้าที่สัญญาณเตือนดังพี่ยังรู้ว่าจะมาตรงนี้ไม่ธรรมดาเลยแบบ <laughs> Jumpscare ไม่คิดว่าเกมนี้จะมีนะเนี่ยโอ้โห กดปุ่มลิฟต์ ไปที่ชั้นต่อไป เดี๋ยวยังไม่จบเหรอ มันยังไม่จบเหรอ ผมเมื่อกี้นึกว่าด่านบอส พี่ชาย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ยไอของแดงๆนั่น มันคือเยลลี่ยังไงล่ะเยลลี่รูมีรูรูอาจจะทำคล้ายๆชีส หยิบมีดมาโอเคตอนนี้เรามีของฟาร์มไว้พอสมควรนะครับ นั่นมันรังไข่ไม่มันไม่เหมือนรังไข่มันเหมือนไข่ของผู้ชายน่ะ ขออภัยถ้ามันหยาบคายเกินไป เราเดินเข้าไปไม่ได้เหรอ เอ๊ะ อุ้ยเฮ้ย โอ้ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะร้ายกว่าเดิมเดี๋ยวก่อน โอ้โห อุ้ยไม่ทัน คือมัน เหมือนยิงแล้วมันโยกไปอีกทางหนึ่งนะครับแย่ละผมว่าไอ้นี่เล่นด้วยยาก เสียมีดไปอันหนึ่ง อย่าบอกนะว่านี่คือปรสิตที่เข้ามาฝังในตัวคนน่ะ โอ้ เก็บ โอ้เสียวๆก็มีกระสุนอยู่7 นัดเอ๊ะไม่ใช่7น่าจะเป็น โอ้ขอบคุณ สติไม่ค่อยจะอยู่นะครับต้องหายใจเข้าลึกๆใจเย็นๆกระสุนเรามี8ตอนนี้ยิง โอ้ easy อ่ะกระสุนอยู่ในรังเพลิงหมดแล้วตอนนี้ เหลือ6 นัด ผมต้องออกจากที่นี่ให้ได้ ผมเดินติดยิง เอาอันนี้ออกโอเค ผมรู้สึกว่าผมอยากอ้อมมาทางนี้อ้อมไม่ได้นะครับเสามันใครมันสร้างอิฐบล็อกไว้ข้างเสา คุณควรจะให้ผมจุกข้างเสาได้สิ นี่นะ โอ้เขายังชั่ว โอ้ระบบการเดิน รู้สึกตัวเองเป็นเด็กหัดเดินเดินไม่คล่องไงไม่รู้ ว้าว เฮ้ยทางออกเหรอ เย้แต่ยังไม่จบมันมีต่อมันเพิ่งแนะนำศัตรู เอ๊ะ อิสรภาพ เย้ ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ จริงนะทำไมไทยเดินต่อครับ วิ่ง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  ในที่สุดฉันก็หนีออกมาได้ ฉันออกไปเตือนคนอื่นถึงเรื่องสยดสยองที่เจอมาที่นั่น หวังว่ามันจะยังไม่สายเกินไป ฉากจบโอ้ ผมกลัวมากเลยว่าจะออกมาข้างนอกแล้วเซอร์ไพรส์นะครับแบบว่า ปรสิตมันถูกแพร่ไปข้างนอกแล้ว แล้วทุกคนในหมู่บ้านข้างนอกเป็นซอมบี้อะไรแบบเนี้ย ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์แปลกๆในเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเหมือนกันครับเฮ้ยจะว่าไปถ้าชอบผลงานเนี่ยอย่าลืมกดติดตามผมบ้างนะครับผมเห็นคนมาดูแล้วไม่ได้กดติดตามเยอะมากเลย แต่ว่าถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากดสักหน่อยผมจะดีใจมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย โดยรวมต้องถือว่าเกมนี้ระทึกมากนะครับ สรุปเรื่องราวคือมันน่าจะเป็นห้องแลบทดลองของทหารที่ทดลองเกี่ยวกับการฝังปรสิตลงไปในร่างกายของคน แล้วคนเนี่ยจะถูกปรสิตกัดกินสมองถูกควบคุมเหมือนกับเป็นซอมบี้ในเกมนี้เราก็เลยเห็นเหมือนกับซากศพที่เดินได้ และลองคิดดูว่าถ้าทหารเนี่ยใช้ซากศพพวกนี้ในการต่อสู้ในสงครามผมว่ามันก็น่ากลัวอยู่แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าการทดลองก็ผิดพลาดทำให้ตัวทดลองเนี่ยมันหลุดออกมาและก็สร้างความวิบัติวินาศสันตโลที่นี่ ที่น่าสงสัยคือตัวละครหลักเราเองก็เหมือนจะถูกผ่าตัดแต่ว่าทำไมถึงไม่เป็นไรเลยแล้วการที่เราหนีเอารอดออกมานี่มันดีจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นการเอาปรสิตไปโลกภายนอกนะ โอ้ผมว่าเกมมันสร้างภาคต่อได้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ